มื้อนี้บักตีน้อยหรือน้อง Thee Danesan เฮานะคะกินสเต็ก มื้อแลงถามเพิ่นว่าอยากกินอิหยังล่ะครับลูก พี่ธีอยากกินอะไร หนูอยากกินสเต็กครับหม่ามี้นี่ล่ะค่ะ ก็เลยได้พามา เมนูที่พี่ธีสั่งนั่นล่ะค่ะก็จะเป็น pork chop ค่ะ ทุกคนค่ะ หลังจากที่สั่งแล้วเราก็นั่งบ่รีรอค่ะ เพิ่นก็เติมซอสมะเขือเทศนะคะ แม่บอกว่าให้หัดกินสลัด ลองดูครับพี่ธีส่วนของแม่ก็เป็นส้มตำนะคะ เขาก็จะถามว่าเอาเครื่องเคียงอิหยังจะเอาเฟรนช์ฟรายหรือว่าเอาส้มตำส่วนของพี่ธีนั่นก็คือเป็นเฟรนช์ฟรายน่ะค่ะ นี่เมนูเพิ่นถ้าหากว่าเราอยากเพิ่มเป็นส้มตำเราก็จ่ายเพิ่ม 15 บาทนะคะพี่น้องอันเนี้ยของแม่น้องทีแม่น้องทีก็จะเป็น pork loin ของ Thee Danesan เป็น pork chop นะคะเพิ่นตัวว่าแต่มาเพิ่นบ่ท่าเดะบ่ได้รีรอแม่ก็ถ่ายคลิปไป <laughs> เพิ่นก็ราดด้วยซอสมะเขือเทศนะคะเพิ่นก็กินไปเลย สลัดน่ะค่ะ บอกให้ว่าให้หัดกิน เพิ่นหัดกินได้แป๊บเดียว นี่ของดีค่ะ แม่น้อง Thee Danesan pork loin หน้าตาก่อนที่เรายังบ่ได้ลงมือกิน ระหว่างนั้นพี่ธีก็กินไปแล้วค่ะ ลุยนำหน้าไปละ แล้วก็เครื่องเคียงเป็นส้มตำอิหยังจะเป็นไปได้ถ้าบ่แม่นตำบักหุ่งเนาะ ขนาดกินสเต็กก็ยังบ่วายที่จะเอาส้มตำมากินนำแต่ว่ามันก็แซ่บเข้ากันได้ดีเดะพี่น้อง ขอจักหน่อยแหน่ หลังจากที่อัดคลิปวิดีโอให้ชาย Thee Danesan แล้วนะคะ คุณแม่ก็ขอออกกล้องนำแหน่ เนื่องจากว่าเดี๋ยวแพลตฟอร์มเพิ่นว่ามีแต่ถ่ายเด็กน้อยผู้ใหญ่บ่ได้ออกค่ะ แต่ละแพลตฟอร์มมันก็บ่คือกันเนาะ เอาเป็นว่าให้มีผู้ใหญ่ออกนำเนาะ เป็นไงบ้าง มื้อเย็น
อร่อยมาก ๆ ครับ
แล้วเป็นไงอยากรีวิวไหม
อยากครับ
เนื้อเป็นยังไงบ้าง
อร่อยมากครับ แต่ว่าเหนียวนิดนึงครับ
เหนียวนิดนึงเนาะเออวันนี้แม่ก็ว่าปกติคือช่วงแรกๆมันก็มันก็ไม่เหนียวมันก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราก็กลัวเนื้อมันเหนียวอีกเราก็บอกว่าขอมีเดียม ก็ยังเหนียวเหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเรา
แต่ก็อร่อยอยู่ดีครับ
ก็อร่อยอยู่ก็พอได้ เพราะว่านานๆเราทานทีเนาะ
ใช่ครับ
แล้วต่อไปพี่ดีจะทำอะไรครับวันหยุด
เล่นเกม
เอาเหรอ พักผ่อนว่างั้นเถอะ
เหมย
ได้กี่กี่นาทีมามีให้หนึ่งชั่วโมงนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ได้ครับมามีให้หนึ่งชั่วโมงนะ
ไม่พอครับ
เนาะหนึ่งชั่วโมงนะ
ก็ได้ครับ
โอเคเก่งมาก
แต่ถือว่าน้อยเกินไปครับ
อืมเท่าไหร่ดีอะ
ต้องมาเจ็ดชั่วโมงครับ
ไม่ได้ เพราะว่าวันนี้พี่ธีก็เล่นแล้วก็คือเราต้องแบ่งเวลาพักผ่อน อะเต็มที่สองชั่วโมงแล้วกันเนาะเนาะโอเคเนาะ
ใช่
เออก็พี่ธีก็ไปพักผ่อนก็จะมามารีวิวให้ดูว่าวันนี้มื้อเย็นไปกินสเต็กเป็นไง
อร่อยมากครับ
หนึ่งอร่อยสอง
อร่อยมาก
เหนียวนิดนึง <laughs> โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์
ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ดูทำหน้าอ๋อเอาอันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ